แบบน้ำของช้างนะครับ ห่ใหายลูกใหใหญ่นะใชนะดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว สวัสดีครับคุณแสงท่องนาทิคครับผม

o do do Chờ, chờ, chờ chờ. Một môn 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 Để môn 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 i yeah. know <laughs>

the land